สวัสดีค่ะมาพบกันอีกครั้งนะคะกับช่องบ้านนะบอนสีสวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่ค้าจัดหน้าไม้สวยๆมาให้ลูกค้าได้เลือกชมหลายรายการเลยนะคะมีทั้งกระถาง4นิ้วและไซส์ไม้พันนะคะแม่ค้าได้จัดทำขึ้นกระถาง5นิ้วไว้นะคะลูกค้านะท่านใดที่ชอบไม้สวยๆฟอร์มโตๆนะคะไม่ควรพลาดเลยค่ะซึ่งคลิปในวันนี้นะคะเป็น EP ที่ 63 นะแม่ค้าถ่ายทำไว้วันอาทิตย์ที่ 26 มีนาคมนะคะเราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นวันอังคารที่ 28 มีนาคมนั่นเองค่ะทางสวนของเรานะคะจะส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS ให้ทุกบ้านนะคะและช่องทางติดต่อนะคะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์เพื่อสั่งซื้อบอนสีได้ที่เบอร์ 083-054-1875 นะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะขึ้นรูป QR Code พร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางด้านซ้ายมืออีกเช่นเดิมนะคะ สำหรับค่าส่งนะคะลูกค้าพร้อมโอนค่าส่งเหมา50 บาททุกบ้านค่ะและสำหรับลูกค้าที่เก็บเงินปลายทางนะคะมีค่าจัดส่งเหมา70 บาททุกบ้านเช่นกันค่ะไม่ว่าลูกค้าจะสั่ง1ต้น3ต้นหรือ10ต้นนะคะก็คิดค่าจัดส่งเหมือนเดิมนะคะไม่มีบวกเพิ่มนะคะลูกค้านะคะสำหรับมนต์สวรรค์นะคะจะมีประมาณ4ใบนะคะเริ่มกัดสีสวยๆแบบนี้แล้วนะคะสำหรับมนต์สวรรค์นะคะวันนี้นะแม่ค้าแบ่งให้นะคะที่กระถางละ50 บาทนะคะลูกค้าท่านใดนะคะชอบน้องลักษณะใบกลมนะงาน เม็ดนะคะต้นนี้แม่ค้าแนะนำเลยนะคะมนต์สวรรค์นะคะ50 บาทนะวันนี้แม่ค้าหยิบยกตัวอย่างมาเพียงแค่2กระถางก่อนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการสั่งเพิ่มหรือ รับน้องไปจัดฟอร์มก่อนนะคะสามารถสอบถามมาได้นะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะคัดต้นสวยๆแล้วส่งกลับไปให้ลูกค้าชมทางไลน์นะคะ มากันต่อที่พญานาคราชนะคะสำหรับพญานาคราชนะไซส์ฟอร์มประมาณนี้นะคะต้นโตสวยแข็งแรงนะคะลูกค้านะเริ่มกัดสีขึ้นมาสวยแล้วนะคะลูกค้านะสำหรับพญานาคราชนะคะในวันนี้นะแม่ค้าแบ่งให้นะคะในราคาที่กระถางละ70 บาทนะคะทำไมถึงว่าราคาไม่เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าต้นน้องนะคะโตแข็งแรงนะคะลูกค้านะลูกค้าสามารถนะคะขยับขึ้นกระถาง8หรือ10 นิ้วทำแม่พันธุ์ได้เลยนะน้องเริ่มสร้างหัวแล้วนะคะก็กระถางนี้นะจะให้เป็นกระถางที่1นะคะส่วนกระถางนี้นะแม่ค้าให้เป็นกระถางที่2นะคะพญานาคราชนะคะ70 บาทค่ะ มาต่อกันที่เจ้าพระยานาหมื่นนะคะรุ่นนี้คือฟอร์มสวยกัดสีสวยแล้วนะคะลูกค้านะซึ่งนะคะผ่าแผลงมาจากอสงไขยนั่นเองนะคะจุดยืนพื้นของเขาคือพื้นสีชมพูนะคะจะไม่มีป้ายเขียวนะคะเหมือนอสงไขยนะซึ่งต้นนี้นะคะแม่ค้าแบ่งให้ในราคาเบาๆนะคะสำหรับ เจ้าพระยานาหมื่นนะแม่ค้าแบ่งให้ในราคาที่70 บาทนะคะรุ่นนี้นะแม่ค้าขออนุญาตเลือกให้นะคะสามารถสั่งกันเข้ามาได้เรื่อยๆนะแม่ค้ามีจำนวนสำรองนะคะจะให้ดูอีกหนึ่งต้นนะคะต้นนี้ก็กัดสีกัดลายมาสวยเลยนะคะโทนสีแบบว่ามาหวานมากๆเนาะน้องนะคะท่านใดที่ยังไม่มีสะสมนะคะเจ้าพระยานาหมื่นนะในราคาที่70 บาทค่ะมาต่อกันที่ตับเดือนนะคะสำหรับเดือนกรกฎาคมนะคะวันนี้นะแม่ค้านำมาแบ่งให้นะคะในราคาที่90 บาทนะคะคัดสวยๆฟอร์มสวยๆมาให้ได้3กระถางนะคะลูกค้านะเดี๋ยวจะหยิบยกและแนะนำทีละต้นนะสำหรับกระถางนี้นะคะแม่ค้าให้เป็นกระถางที่2ที่1นะคะ เดือนกรกฎาคมกระถางที่1 90 บาทค่ะ ชุดนี้นะจะเป็นกระถางที่2นะคะต้นสวยนะคะใบหนานะใบทรงใบกลมนะคะหนานะ ต้นนี้ก็สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะลูกค้านะแล้วก็ต้นนี้นะจะเป็นกระถางที่3นะคะลูกค้านะในราคาที่90 บาทเหมือนกันค่ะ ค่ะสำหรับหอกสตโลหะนะคะแม่ค้าก็เช่นเดิมค่ะคัดต้นโตๆสวยๆมาได้เพียงแค่4กระถางนะคะลูกค้านะสำหรับหอกสัตโลหะนะคะแม่ค้าแบ่งให้นะคะในราคาที่80 บาทนะคะเริ่มกัดสีกัดลายสวยๆแบบนี้มาแล้วนะคะน้องเป็นบอนกาบนะคะกาบยุคเก่าเนาะมีชื่อว่าหอกสัตโลหะนะคะวันนี้นะคะนำมาแบ่งเพียงแค่4กระถางนะคะท่านใดที่ชอบไม้กัดสีสวยๆแบบนี้นะคะฝากไว้ด้วยนะราคาเบาๆนะคะไม่ควรพลาดเลยนะคะหอกสัตโลหะจ้า สำหรับ ศิลานักปราชญ์นะคะวันนี้แม่ค้าคัดมาให้3กระถางนะคะซึ่งนะคะศิลานักปราชญ์ชุดนี้จะเป็นฟอร์มกอนะคะลูกค้านะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ชอบจัดฟอร์มกอนะคะจัดประดับตกแต่งสวนหน้าบ้านนะคะแม่ค้าแนะนำต้นนี้นะใบหนานะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะลูกค้านะค่ะเดี๋ยวจะยกฟอร์มให้ดูนะคะศิลานักปราชญ์เนาะไซส์ฟอร์มประมาณนี้นะคะต้นโตสวยแข็งแรงนะคะแม่ค้าปรับสภาพให้แล้วนะคะสำหรับศิลานักปราชญ์นะฟอร์มกอนะคะแม่ค้าแบ่งให้ในราคาที่กระถางละ80 บาทนะคะย้ำกันอีกรอบนึงนะศิลานักปราชญ์นะฟอร์มกระถางนะคะฟอร์มกอนะ80 บาทนะคะศิลานักปราชญ์เนาะอันนี้จะเป็นกระถางที่1นะคะส่วนกระถางนี้นะไซส์ฟอร์มก็จะ เท่าๆกันเลยนะต้นนี้ก็จะมีกระถางนี้ก็จะมีประมาณ2ต้นเนาะแม่ค้าใช้เป็นศิลานักปราชญ์กระถางที่2นะคะลูกค้านะอย่าลืมจดชื่อและ number ของแต่ละต้นไว้ด้วยเนาะต้นนี้นะคะจะเป็นศิลานักปราชญ์นะคะกระถางที่3นะคะ ต้นนี้ก็มี2ต้นเช่นเดิมนะคะใบไหนเหลืองนะแบบนี้แม่ค้าจะขออนุญาตเด็ดทิ้งนะคะ อันนี้กระถางที่3นะคะในราคาที่80 บาทนะคะให้ราคาเท่ากันทุกกระถางเลยค่ะ ค่ะสำหรับหลวงปู่หินนะคะวันนี้แม่ค้ามีมาแบ่ง1กระถางนะคะเริ่มกัดสีแล้วนะน้องเป็นไม้ทรงกลมนะคะใบถ้วยนะกัดสีเป็นตระกูลกัดสีนะคะเขาจะออกกัดสีชมพูนะคะต้นนี้เริ่มมาแล้วเนาะจะให้ดูไซส์ฟอร์มเนาะน้องสูงแล้วนะคะลูกค้านะจะเทียบให้ดูจากปากกาที่แม่ค้าใช้เขียนกระถางนะคะเห็นไหมคะต้นโตนะลูกค้ารับไปนะคะสามารถเปลี่ยนกระถางขึ้น8นิ้วทำแม่พันธุ์ได้เลยนะจ๊ะค่ะสำหรับหลวงปู่หินเนาะมีกระถางเดียวนะแม่ค้าแบ่งให้ในราคาที่80 บาทค่ะ กันที่บอนกาบอีกหนึ่งรายการนะคะมีชื่อว่าปิ่นกินนารีนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะ เขียนเลขไว้ที่กระถางเหมือนเดิมนะคะต้นนี้นะคะจะเป็นปิ่นกินนารีต้นที่1ต้นที่2และต้นที่3นั่นเองค่ะเดี๋ยวจะยกฟอร์มให้ดูเนาะก็จะไซส์ฟอร์มนะคะประมาณนี้นะการกัดสีนะคะปิ่นกินนารีนะคะกัดสีได้สวยมากเลยนะคะถ้าลูกค้าเลี้ยงไปแล้วจะหลงค่ะสำหรับต้นนี้นะแม่ค้าแนะนำเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังไม่มีสะสมนะคะไม่ควรพลาดเนาะก็จะเป็นบอนกาบนะคะสวยเลยนะกาบใหญ่กาบแข็งแรงนะคะโทนสีสวยเข้มดุดันเลยนะสำหรับปิ่นกินนารีนะคะฝากไว้ด้วยค่ะ ต่อกันที่ต้นนี้นะคะซากุระเมืองไทยนะคะการกัดสีสวยเลยนะค่ะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าอาทิตย์อุทัยนะคะย้ำอีกรอบหนึ่งนะอาทิตย์อุทัยนะคะน้องเป็นบอนกาบนะคะเมื่อโตมานะคะก็จะเป็นบอนแข้งนะคะลูกค้านะสำหรับอาทิตย์อุทัยนะคะแม่ค้ามีจำนวนสำรองนะคะลูกค้านะเพราะฉะนั้นสามารถสั่งมาได้เลยนะคะแล้วก็ลูกค้าขอดูตัวอย่างต้นที่แม่ค้าส่งให้ได้ทางแอดไลน์นะคะสามารถแอดไลน์สั่งซื้อบอนสีได้ที่เบอร์ 083-054-1875 ค่ะสำหรับอาทิตย์อุทัยนะคะกัดสีแบบนี้แล้วนะลวดลายสีเริ่มมาแล้วนะคะต้นโตนะคะความสูงก็จะประมาณนี้นะคะสูงกว่ามือฝ่ามือแม่ค้านะแม่ค้าแบ่งให้ในราคาที่70 บาทนะคะย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะอาทิตย์อุทัยนะคะแบ่งให้ในวันนี้นะราคาที่70 บาทค่ะ มากันต่อที่บอนเหลืองบ้างนะคะสำหรับต้นนี้นะมีชื่อว่าสุรีฉานนะคะวันนี้แม่ค้าคัดมาได้3กระถางนะคะลูกค้านะสำหรับสุรีฉานนะคะไซส์ฟอร์มประมาณนี้นะลูกค้านะกัดสีกัดเม็ดขึ้นมาแล้วเนาะน้องมีลักษณะพื้นใบนะคะพื้นใบเป็นใบไทยพื้นเหลืองแล้วก็มีเม็ดแดงนะคะสวยเลยนะต้นนี้จะให้ดูใกล้ๆนะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ยังไม่มีอีกเช่นเดิมนะคะแม่ค้าแนะนำเลยนะบอนเหลืองต้นนี้นะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะจ๊ะลูกค้านะค่ะมากันที่ราคาเลยเนาะเหลืองสุรีฉานนะคะไซส์ฟอร์มประมาณนี้นะแม่ค้าแบ่งให้ที่100 บาทนะคะจะเขียนเลขไว้ที่กระถางอีกเหมือนเดิมนะคะ สุรีฉานต้นที่1นะคะต้นที่2ค่ะแล้วก็ต้นนี้เป็นต้นที่3นั่นเองค่ะ ต่อกันที่บอนกาบนะคะที่มีชื่อว่าหลวงปู่แหวนนะคะวันนี้แม่ค้าคัดต้นโตมาได้เพียงแค่2กระถางนะคะลูกค้านะต้นที่แม่ค้ายกนะคะจะให้เป็นต้นที่1นะสำหรับวันนี้นะคะแม่ค้าแบ่งให้นะคะในราคาที่90 บาทนะคะต้นฟอร์มประมาณนี้นะคะลูกค้านะกัดสีสวยแล้วนะคะแล้วก็กระถางนี้นะคะจะเป็นต้นที่2เนาะลูกค้าเนาะท่านใดที่ชอบนะคะสำหรับ EP ที่63นี้นะคะแม่ค้ามีมาแบ่งเพียงแค่2กระถางเท่านั้นค่ะ มาต่อกันที่บอนกาบต้นนี้นะคะเป็นบอนกาบป้ายนะจะมีกาบที่ป้ายสวยนะคะลูกค้านะอย่างเช่นตรงนี้นะคะค่ะสำหรับเทพคีรีนะคะไซส์ฟอร์มประมาณนี้นะกาบใหญ่กาบสวยกาบแข็งแรงนะคะโทนสีสวยๆเลยนะวันนี้นะคะแม่ค้าแบ่งให้ในราคาที่90 บาทนะคะลูกค้านะวันนี้แม่ค้าคัดมา3กระถางก่อนนะคะซึ่งนะคะอีกเช่นเดิมเนาะแม่ค้าจะเขียนตัวเลขไว้ที่กระถางนะคะเดี๋ยวจะยกฟอร์มให้ดูทีละต้นนะคะ เทพคีรีนะคะต้นนี้นะเป็นต้นที่1นะคะสวยนะให้ดูกาบเนาะท่านใดที่ชอบบอนกาบไม่น่าพลาดนะคะลูกค้านะแล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นบอนกาบเทพคีรีนะคะกระถางที่2นะจะให้ดูลายใบใกล้ๆเนาะ แล้วก็กระถางนี้นะคะจะเป็นกระถางที่3นะคะลูกค้านะ สวยเลยนะคะกาบต้นนี้นะฝากไว้ด้วยนะคะเป็นรายการที่น่าสะสมอีกเช่นเดิมนะคะสำหรับบอนกาบเทพคีรีค่ะ สำหรับชมพูพานนะคะน้องมีลักษณะใบหอกนะแล้วก็จะมีความป้ายชมพูนะคะต้นนี้สวยนะเป็นไม้เก่านะคะสำหรับชมพูพานนะคะวันนี้แม่ค้าคัดสวยๆป้ายสวยๆมาได้4กระถางนะคะซึ่งวันนี้นะแม่ค้านำมาแบ่งนะคะในราคาที่100 บาทนะคะย้ำกันอีกรอบนึงนะชมพูพานนะคะไม้ป้ายยุคเก่าเนาะแม่ค้าแบ่งให้ในราคาที่100 บาทนะคะสำหรับรายการนี้นะแม่ค้าขออนุญาตเลือกให้นะคะลูกค้านะอาจจะให้ดูเนาะสวยนะคะน้องสวยทุกเท่ากันทุกต้นนะคะไซส์ฟอร์มเสมอกันนะคะเพราะฉะนั้นไว้ใจแม่ค้าได้นะคะเดี๋ยวจะคัดลายใบสวยๆส่งให้นะคะกับท้าวหิรันพนาสูรนะคะวันนี้นะต้นโตเลยนะลูกค้านะไม้น่าจะเริ่มสร้างหัวแล้วค่ะสำหรับไม้เก่าต้นนี้นะคะแม่ค้าแบ่งให้นะคะในราคาที่80 บาทนะคะน้องเป็นบอนเก่าและป้ายนะคะพื้นเขียวนะคะกัดสีป้ายสีด้วยสีแดงนะคะเม็ดแดงสวยเลยนะต้นนี้คือน่าสะสมนะคะแล้วก็สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะแตกหน่อแตกกอเก่งมากๆเลยนะในราคาที่80 บาทนะคะท้าวหิรันนะกระถางนี้นะคะแม่ค้าจะให้เป็นกระถางที่1นะซึ่งวันนี้คัดมาได้2กระถางเท่านั้นนะคะลูกค้านะ แล้วก็ใบนี้นะจะเป็นท้าวหิรันนะคะกระถางที่2นะน้องจะมี2ใบกับอีก1หลอดนะคะจะให้ดูต้นนะต้นโตต้นสูงแล้วนะคะลูกค้านะเพราะฉะนั้นนะคะลูกค้าสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะลูกค้านะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับไม้เก่าต้นนี้นะคะในราคาที่80 บาทค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นเจ้าจักรพรรดินะคะ ซึ่งเป็นเจ้าจักรพรรดิฟอร์มกอนะน้องมีความติดป้ายสวยเลยนะคะสำหรับเจ้าจักรพรรดินะคะแม่ค้ามีมาให้แค่1กระถางนะคะฟอร์มกอแบบนี้นะแม่ค้าแบ่งให้นะคะในราคาที่100 บาทนะคะย้ำอีกรอบนึงนะเจ้าจักรพรรดินะคะป้ายนะอันนี้ติดป้ายนะคะลูกค้านะแม่ค้าแบ่งให้นะคะ1กระถาง1กอนะ100 บาทค่ะ สำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่าเพลินนาลานะคะผู้จดลิขสิทธิ์และผู้ผสมนะคะนั่นคืออาจารย์วิรัตอาจเอี่ยมของเรานั่นเองค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะเพลินนาลานะแม่ค้าคัดมา3กระถางนะคะในวันนี้นะน้องกัดสีกัดลายสวยแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะแม่ค้าแบ่งให้นะคะในราคาที่80 บาทนะคะเพลินนาลานะโทนสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะจะให้ดูใกล้ๆคือสวยมากๆค่ะท่านใดที่ยังไม่มีนะคะไม่ควรพลาดเลยนะจะให้ดูอีกหนึ่งกระถางนะคะโทนสีสวยนะลักษณะน้องนะคะจะเป็นหูตัดแล้วก็ทรงใบยาวเนาะกัดพื้นนะคะกัดสีด้วยสีชมพูกระดูกเขียวนะคะลูกค้านะสวยค่ะน่าสะสมอีกหนึ่งรายการนะคะฝากไว้ด้วยเนาะเพลินนาลานะคะกระถางที่1ค่ะต้นนี้จะเป็นกระถางที่2นะคะส่วนต้นนี้จะเป็นกระถางที่3จ้ามาต่อกันที่ต้นนี้นะคะพันดาวนะคะต้นโตแข็งแรงแล้วนะคะลูกค้านะน้องเป็นฟอร์มที่สามารถขึ้นกระถาง8นิ้วได้เลยนะคะเดี๋ยวจะยกให้ดูเนาะอันนี้จะเป็นพันดาวนะคะกระถางที่1นะต้นโตเลยนะลูกค้านะ จะให้ดูฟอร์มนะแล้วก็จะเป็นนะคะต้น กระถางที่2นะคะอันนี้จะเป็นพันดาวนะคะกระถางที่2ค่ะต้นสวยนะลูกค้านะแข็งแรงนะคะน่าเลี้ยงมากๆเลยสำหรับพันดาวชุดนี้นะแล้วก็จะเป็น <laughs> แม่ค้าหาไม่เจอ พันดาวนะกระถางที่3นะคะสวยเลยนะแล้วก็ต้นสุดท้ายนะเป็นฟอร์มกระถางที่4นะคะวันนี้มีมาแบ่ง4กระถางนะคะลูกค้านะสำหรับลูกค้าท่านใดนะที่พลาดไปแล้วนะในคลิปนี้นะคะสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะว่าพันดาวนะคะไซส์ฟอร์มแบบนี้นะในราคาที่70 บาทนะคะต้นโตนะแม่ค้าก็ยังให้ที่ราคาเดิมนะคะว่าพันดาวนะคะไซส์ฟอร์มแบบนี้นะคะสวยๆแข็งแรงแบบนี้ยังมีจำนวนสำรองอยู่หรือไม่นะคะสอบถามกันได้ค่ะฝากไว้ด้วยนะไม้สวย น่าเล่นเลยนะต้นนี้นะคะ มากันต่อที่รายการนี้นะคะเป็นไม้ด่างนะมีชื่อว่าสุดรักนะคะเป็น ลักษณะใบไทยนะคะพื้นเขียวนะคะด่างขาวและด่างเหลืองนะสำหรับต้นนี้นะสุดรักนะคะในวันนี้นะแม่ค้านำมาแบ่งนะคะที่ราคา120 บาทเท่านั้นนะคะลายใบสวยๆเทพๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้านะลูกค้ารับไปนะคะสามารถตั้งเป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะคะเพราะว่าน้องด่างสวยมากๆค่ะ เดี๋ยวจะยกให้ดูทีละต้นนะคะพร้อมกับแจ้งเลขที่เบอร์เนาะสุดรักนะคะต้นที่1นะคะต้นสวยเลยนะต้นนี้มีประมาณ5ใบนะแม่ค้าให้ที่ 120 บาทนะคะ กระถางที่1ค่ะ ต้นนี้นะคะสำหรับต้นนี้นะจะเป็นสุดรักนะคะ กระถางที่2นะจะให้ดูลายใบใกล้ๆนะคะ ลูกค้านะคือลายใบสวยมากๆเลยนะชุดนี้นะแม่ค้าตั้งใจเลือกมาให้ลูกค้าไปสะสมนะอยากจะได้ให้ลูกค้ามีแม่พันธุ์ที่ดีนะคะอันนี้เป็นกระถางที่2นะคะ120 บาทเช่นกันค่ะแล้วก็ต้นนี้นะจะเป็นสุดรักนะคะ กระถางที่3นะคะก็ยังให้ที่ราคาเท่ากันนะจ๊ะ120 บาทค่ะลูกค้าค่ะ ต่อกันที่กระถางนี้นะคะสำหรับพรหมพิมานนะวันนี้มีมาแบ่ง1กระถางนะคะแม่ค้าให้ไปราคาเบาๆเลยนะพรหมพิมานนะคะกระถางนี้นะคะฟอร์มใบดกๆแบบนี้นะดอดใหม่มาก็ป้ายนะแม่ค้าให้ไปที่120 บาทนะคะมีเพียงแค่1กระถางเท่านั้นนะคะใน EP นี้นะคะลูกค้านะมาต่อกันที่ใบกลมนะคะโทนสีน้องจะออกลักษณะใบกลมนะแล้วก็การกัดสีนะคะเขาจะออกเปลือกด่างนะคะลูกค้านะเดี๋ยวจะยกฟอร์มให้ดูเนาะอันนี้นะคะจะเป็นฉัตรธินกรต้นที่1นะอันนี้ฉัตรธินกรต้นที่2ค่ะยกฟอร์มให้ชมนะคะสำหรับฉัตรธินกรนะคะในวันนี้นะแม่ค้าแบ่งให้ในราคาที่ต้นละ120 บาทนะคะมีเพียงแค่2กระถางนะคะลูกค้านะรุ่นนี้หมดแล้วหมดเลยนะคะท่านใดที่พลาดไปนะคะกดติดตามช่อง YouTube บ้านนะบอนสีไว้นะคะลูกค้านะลูกค้าจะได้ไม่พลาดไม้สวยๆในราคาเบาๆที่ทางสวนเรานำมาแบ่งปันนะคะฝากไว้ด้วยค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ ย้ำกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะฉัตรธินกรนะคะต้นที่1นะ120 บาทจ้า อันนี้นะคะจะเป็นต้นที่2นะคะความกัดสีเริ่มมาแล้วนะดูจากสีสะดือนี้นะคะเขาจะออกลักษณะกัดออกด่างเปลือะนะฉัตรธินกรนะคะต้นที่2นะ120 บาทค่ะสำหรับเทพอักษรานะคะแม่ค้าคัดมาได้เพียง2กระถางนะคะสำหรับวันนี้เนาะแม่ค้าแบ่งให้ในราคาที่กระถางละ120 บาทเท่านั้นนะคะเทพอักษรานะอันนี้นะคะต้นนี้นะแม่ค้าจะให้เป็นต้นที่1นะคะลูกค้าน่าจะให้ดูฟอร์มเนาะลายใบสวยมากๆเลยค่ะลำต้นก็ประมาณนี้นะคะลูกค้านะต้นโตแข็งแรงแล้วนะคะมาดูเทพอักษรานะคะต้นที่2นะคะต้นนี้นะลายใบจะน้อยกว่ากระถางแรกเนาะสำหรับกระถางนี้นะคะแม่ค้าให้ไปที่100 บาทแล้วกันนะคะชอบต้นไหนนะคะเล็งต้นไหนนะจดรายละเอียดลงกระดาษแล้วก็ทักแชทเพื่อสั่งซื้อกับแม่ค้าได้เลยค่ะ มาต่อกันที่ไม้กาบต้นนี้นะคะมีชื่อว่าหลวงปู่สิทธิ์ค่ะซึ่งวันนี้นะคะแม่ค้าคัดหน้าไม้สวยๆมาได้2กระถางนะคะลูกค้านะเรามาแบ่งปันกันที่ราคา 120 บาท ลูกค้าฟังไม่ผิดนะคะ120 บาทไม่มีจำนวนสำรองนะคะถ้าท่านใดที่พลาดนะคะอีกเช่นเดิมนะฝากกดติดตามช่อง YouTube เราไว้นะคะถ้าเราอัปโหลดนะคะลูกค้าจะได้เข้ามาชมอย่างทันท่วงทีนะคะจะได้ไม่พลาดไม้สวยๆจากทางเรานะคะ ไซส์ฟอร์มประมาณนี้นะคะหลวงปู่สิทธิ์นะ120 บาทนะคะกระถางที่1ค่ะส่วนหลวงปู่สิทธิ์นะคะกระถางที่2นะลายใบประมาณนี้นะความสวยไม่แพ้กันเลยนะคะแม่ค้าก็แบ่งให้ในราคาที่120 บาทเช่นกันนะคะ กระถางที่1นะคะต้นนี้นะจะเป็นกระถางที่2ค่ะมาต่อกันที่รายการนี้นะคะมีชื่อว่า จังหวัดระยองนะคะวันนี้แม่ค้ามีมาให้เลือก3ต้นด้วยกันนะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะพื้นชมพูป้ายเขียวนะคะลูกค้านะสำหรับวันนี้นะคะไซส์ฟอร์มโตเลยนะคะลูกค้านะลูกค้ารับไปนะคะพักฟื้น3วันนะคะหลังจากนั้นให้ทำการเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ จุดอ่อนของจังหวัดระยองนะคะเขาจะเป็นทรงก้านที่แบบสูงนะคะลูกค้านะเพราะฉะนั้นนะคะในการปลูกนะให้ลูกค้าทำลวดล้อมก้านไว้ด้วยนะคะประคองไม่ให้ก้านเขาหักนะคะมากันที่ราคากันบ้างเนาะไซส์ฟอร์ม ประมาณนี้นะคะลูกค้านะจังหวัดระยองนะคะแม่ค้าแบ่งให้ในราคาที่150 บาทค่ะสำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่าทรัพย์เจริญนะคะวันนี้แม่ค้าคัดหน้าสวยๆป้ายสวยๆมาให้ลูกค้าได้เลือกชม3ต้นนะคะเรามาเริ่มกันที่ต้นแรกกันก่อนนะแม่ค้าหยิบผิด สำหรับทรัพย์เจริญนะคะต้นแรกเนาะป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะแม่ค้าแบ่งให้นะในราคาที่250 บาททุกกระถางเลยค่ะ มาต่อกันที่ต้นนี้นะจะเป็นทรัพย์เจริญต้นที่2นะคะลูกค้านะจะหมุนฟอร์มให้ดูนะคะลูกค้าชอบต้นไหนนะคะอย่าลืมจดลงกระดาษพร้อมกับราคามาด้วยเนาะเพื่อนะคะเวลาสรุปยอดกันนะคะจะได้เร็วขึ้นนั่นเองค่ะ ต้นนี้นะคะจะเป็นทรัพย์เจริญต้นที่3ค่ะหมุนฟอร์มให้ดูนะต้นน้องก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็แม่ค้าจะเขียนตัวเลขไว้ที่กระถางนะเพราะฉะนั้นนะคะลูกค้าเลือกได้เลยค่ะมาต่อกันที่นะคะเทพสายรุ้งนะคะน้องอยู่ในไซส์กระถาง5นิ้วนะคะลูกค้านะต้นนี้นะคะลูกค้าสามารถทำแม่พันธุ์ได้ดีเลยนะเทพสายรุ้งนะคะต้นนี้นะโทนสีมาครบจริงๆเลยนะคะลูกค้านะแม่ค้าแบ่งให้นะคะในราคาที่400นะคะ50 บาทนะวันนี้นะคะแม่ค้าขอราคาที่450 บาทนะคะโทนสีคือสวยมากๆค่ะท่านใดนะที่ชอบไม้โทนสีนะคะไม้กาบโทนสีสวยๆนะคะต้นนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะต่อกันที่บอนกาบต้นนี้นะคะมีชื่อว่า พรหมณีนะคะสำหรับพรหมณีนะคะไซส์ฟอร์มกระถาง 5 นิ้วนะแม่ค้าแบ่งให้นะคะในราคาที่150 บาทนะคะต้นโตสวยแข็งแรงนะคะพร้อมย้ายบ้านนะคะหรือลูกค้าจะรับไปนะคะสามารถทำแม่พันธุ์ได้สวยเลยนะให้ดูโทนสีนะคะสวยมากๆค่ะมาต่อกันที่ต้นนี้นะคะมงคลปฐมนะคะสำหรับมงคลปฐมนะน้องอยู่ในไซส์กระถาง6 นิ้วนะคะ จะให้ดูเนาะน้องสวยนะคะแล้วก็มีความด่างสวยมาก ขอบแดงนะคะกระดูกแดงแล้วก็จะมีเม็ดสีแดงสวยมากเลยค่ะต้นนี้นะ มากันที่ราคากันเลยนะสำหรับมงคลปฐมนะคะไซส์ฟอร์มแบบนี้นะแม่ค้าแบ่งให้นะคะในราคาที่350 บาทนะคะมีมาเพียงแค่1กระถางเท่านั้นนะคะ สำหรับอสงไขยนะคะวันนี้นะน้องอยู่ในไซส์กระถาง6 นิ้วนะคะแม่ค้าแบ่งให้ที่ราคาเดิมนะคะ350 บาทนะคะจะให้ดูเนาะพื้นชมพูนะคะป้ายเขียวนะอสงไขยนะคะลูกค้านะ ความป้ายนะคะไม่มีหลุดนะคะลูกค้านะจะให้ดูใบเบี้ยเนาะใบเบี้ยก็มีป้ายเขียวนะคะไม่หลุดนะต้นนี้คือจะเป็นต้นแถมนะไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นอะไรนะแต่ไม่ใช่อสงไขยนะคะน่าจะเกิดมาพร้อมกันนะคะมันชิ้นผ่ามันอยู่ติดต้นนะเวลาปลูกอะค่ะค่ะย้ำกันอีกรอบนึงนะอสงไขยนะคะไซส์กระถาง6 นิ้วนะคะ350 บาทค่ะมาต่ออีกหนึ่งรายการนะคะมีชื่อว่ารัศมีเงินนะคะซึ่งรัศมีเงินนะคะวันนี้นะแม่ค้าแบ่งให้นะคะในราคาที่350 บาทเช่นเดิมนะคะน้องอยู่ในไซส์กระถาง6 นิ้วนะคะไซส์ฟอร์มสวยเลยนะป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้านะพื้นจะออกขาวนะคะป้ายเขียวคือแบบสวยมากๆค่ะไม่มีหลุดทุกป้ายทุกใบเลยนะน่าสะสมแล้วก็น่าตั้งเป็นแม่พันธุ์เลยนะต้นนี้นะจะให้ลูกได้สวยมากๆนะคะสำหรับใครผ่าไม่เป็นนะคะต้นนี้ก็ให้ หน่อได้ดีทีเดียวค่ะไม่มีปลุดแน่นอนนะใบด่างใบป้ายมาแบบนี้นะคะลูกค้านะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน EP ที่ 63 นี้นะคะแม่ค้าจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นวันอังคารที่ 28 มีนาคมจะส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS นะคะ และช่องทางติดต่อเพื่อสั่งซื้อบอนสีลูกค้าสามารถโทรและแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ 083-054-1875 นะคะ สำหรับรอบนี้นะคะจะมีค่าจัดส่ง เหมานะคะสำหรับลูกค้าพร้อมโอนค่าส่งเหมา50 บาททุกบ้านค่ะและสำหรับลูกค้าที่ต้องการเก็บเงินปลายทางนะคะจะมีค่าจัดส่งเหมา70 บาททุกบ้านนะคะจะสั่ง1ต้น3ต้นหรือ10ต้นนะคะก็ไม่มีบวกค่าจัดส่งเพิ่มจ้า ค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะแม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ